갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้กับเสด็จแนทนะคะ เมียฝรั่ง in UK นะคะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวนะคะ พี่น้อง คลิปที่แล้วแนทไป market เนาะไป China town เนาะพี่น้องเนาะไปลุนมูน market มานะคะเอเชีย market พี่น้องรวมหลายๆเอเชียเลยนะหันแบบว่าร่วมหลายๆประเทศ เกาหลีไทยญี่ปุ่นฮู้มีทุกประเทศอยู่ในหันพี่น้องอาหารทุกอย่างเลย แต่ว่าอัน special แน่หลายคือจังปลาแดกบองอหยังสิเฮาก็ต้องไปหาสั่งเอาข้างนอกแล้วจ้ะในนั้นก็มีอยู่แต่ว่ามันสิมีพวกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาทูอหยังสิเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แนทก็สิมารีวิวว่าแนทได้อิหยังมาแน่นะคะ เบิดไป100กว่าปอนด์พี่น้อง ประมาณ 4,000 กว่าบาทจ้ะประมาณ 4,000 กว่าบาทเข้าสองช็อปนะคะช็อปแรกแนทเข้ารุ่นมุ่นแล้วก็ไปกังฟู่รุ่นกังฟู่อหยังของเพิ่นบุซื้อร้านเพิ่นนั่นรุ่นฟุ้ง <laughs> รุ่นมุ่นกับรุ่นฟุ้ง รุ่นฟังอหย่างของเพิ่นบุเออพี่น้องนั่นละตลกแห้งซื้อก็ได้ ก็ไปพ้อเดี๋ยวอันเกินก็น่าจะก็ไปพ้อเอี่ยคนไทยอยู่หันเนาะฮู้จักเพิ่นมาโดนเติบแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หันเพิ่นอยู่นี่มา20 ปีแล้วเนาะพี่น้องใหญ่วินนะจ๊ะเพิ่นก็ add เฟซ add หยังมื้อนี้นะคะ ตอนแรกแต่ฮู้จักตอนพุ่นท่านเราได้ add เนาะเนี่ยไปสั่งปลาแดกนำเพิ่นพี่น้องแซ่บแห้งเพิ่นออกมาแต่ประเทศไทยเพิ่นก็มาขายเนาะเอามาขายขวดละ6ปอนด์แพงอยู่แต่ก็ซื้อเพราะว่ามันแซ่บพี่น้องมันหากินยากปลาแดกอินเตอร์ปลาแดกของอิหยังที่ดัง ๆ แน่นะแต่เพิ่นขายเฟซอันของเอื้อย คนไทยคือกันที่เพิ่นขายนะจ๊ะให้เฟซ add มาแล้วพี่น้องเฮาก็สิมารีวิวว่าแนทได้อิหยังแน่แล้วจ้ะเดี๋ยวผู้ใดอยากได้เฟซพี่คนไทยที่เพิ่นขายของไทยขายปลาส้มขายปลาแดกบองขายขนมจีนขายเส้นขายอิหยังสิสั่งนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องอันพิมพ์บอกแนทมาเดี๋ยวแนทก็สิส่งซื้อเฟซเพิ่นไปให้ add ไปแล้วก็ไปสั่งเด้อเพิ่นส่งฮอดหน้าบ้านเจ้าได้เด้อพี่น้องจะสิอยู่ประเทศใดก็สั่งเด้อจ้ะนั่นล่ะเดี๋ยวแนทก็สิไปสั่งนำเพิ่นละแนทซื้อมามื้อนี้ได้หลายอยู่พี่น้อง เส้นหมี่นะคะ อันแรกได้เส้นหมี่ค่ะ ได้มาสองแพ็คพี่น้องเส้นหมี่เส้นหมี่ชนิดพิเศษ เอามาไว้ลวกกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วก็ได้แต่แหน่หน่อไม้ค่ะ เอามาไว้ผัดพี่น้องไว้ผัด หน่อไม้ แล้วก็ได้ ซอสเกาหลีค่ะ เอามาไว้จิ้มกินกับผักพี่น้องแซ่บซอสอันนี้แซ่บขอบอกเลย เคยซื้อแล้วซื้อสีแดงนะคะ แล้วก็ได้กะทิชาวเกาะพี่น้อง ได้มาสี่อันสี่คือหาเนี่ยจำบ่ได้อยู่ในถุงนะจ๊ะพี่น้อง ได้กะทิชาวเกาะมา โอ้ดีใจหลายได้กะทิ ได้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้พี่น้อง เอามาแช่แข็งไว้เฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ยกะทิได้สี่กระปุกนะคะกะทิเศร้าเกาะ ได้หน่อไม้มาด้วยค่ะ2 ปอนด์กว่าได้พี่น้องถืกบ่แพงหน่อไม้อันนี้ เอามาไว้กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเห็นพี่น้องเพิ่นกินเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งเนาะโอ้ยแนทเบิงแนททรมานเด้แนทสิบอกให้แนทเบิงคลิปซุ่มมันซุ่มเจ้ากินตำบักหุ่งพี่น้องได้เม็ดถั่วค่ะเพราะว่ามันหาซื้อ ยากพี่น้องมันนำร้านไทยนำเลาะที่แนทไปโซนไกลๆแนทมันก็บ่ค่อยมีแนทก็ไปซื้อในเมืองพี่น้อง เพราะว่าโซนหนึ่งกับโซนสองมันก็บ่ไกลกันเนาะจ้ะใกล้ๆแต่ขนมโลเลยพี่น้อง ปอน ปอนกลัวๆได้มาม่าจ้ะมาม่า มาม่านี่ได้มาหลายรสอยู่ แล้วก็ได้ผักกาดดองจ้า กับหัวกับหางเลยนะพี่น้องเอ้ยเบิดไปละถุงนึง แต่เปล่ารีวิวมันสิบหลายนาทีได้ผักกาดค่ะผักกาดขาว ว้าวได้เยอะเลย ได้รสดีพี่น้อง รสดีหมูนะคะไว้ทำกับข้าวให้ผัวอิสลามกินใส่ย่ำใดแสบย่ำนั่นหากเราผู้กินหมูหากนั่งก็กินน้ำเนี่ยตลอดเด้ปแต่มาบอกว่าใส่หมูบื้อ มาสิเงิดแม่นบ่พี่น้องเฮาอยากมันนี่ผัวแนทซื้อเนาะค่ะเม็ดข้าวโพดขนมเม็ดข้าวโพด นั่งซื้อนั่งงัดได้มาม่าพี่น้อง มาม่า ตาเส้นหมี่นะคะมาม่าซองละ35ปอนด์พี่น้อง35พี่เว้าผิด35พี่จะเอาแม่น35ปอนด์ไอ้ก็ซื้อมาหลายอยู่พี่น้อง เซม คือกันนะจ๊ะ อันนี้มาม่าผัวแนทเลือกต้มยำกุ้งนะคะน้ำข้น ข้นสุดๆนะคะ ผงลาบขาดบ่ได้เด้ ผัวแนทไปย่ำใดห้าวมาเสร็จละ5-6ถุงผงลาบโลโบนะคะของแฟนอันนี้ได้มาหลายแห้งพี่น้องพวกเป็นผงพวกเป็นหยังสิเนาะซื้อมาไว้เฮ็ดกินได้ถั่วงอกมา1ถุงค่ะพี่น้องถั่วงอกนะคะ ถั่วงอก และที่สำคัญอันนี้รสดีอีกแล้วพี่น้อง สาคูค่ะพี่น้องสาคู สาคูค่ะเอามาว่าเฮ็ดขนมที่ได้เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วได้2รอบสาคูสีชมพูกับสาคูอันธรรมดาสาคูสีเขียวพี่น้องผู้ใดถ้าเราเบิ่งไปเบิ่งได้เลยค่ะผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเฮ็ดสาคูคลิปเฮ็ดสาคูง่ายๆพี่น้อง สไตล์ แนทนะคะ อายิโนโมโตะค่ะแนทมีห่อใหญ่ได้พี่น้องห่อเป็นโลคุณแต่ว่าแนทซื้อมาอีกบ่อยากว่าให้มันขาดเงื่อนนะพี่น้อง เยลลี่ค่ะเยลลี่องุ่น ซื้อมาไว้กิน อันนี้ก็สิเป็น ขนมขัวพี่น้องอิหยังวะ onion คือกันละ onion ขนมได้นี่ค่ะ ขนมนั่งซื้อมาไว้กิน แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ น้ำผงเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยซื้อมาสองห่อพี่น้อง ซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวให้แฟนเนาะค่ะ แล้วก็ ผักกาดดองคือเก่าค่ะพี่น้อง หลายเติบคุ้มค่าอยู่คือไปมื้อนี้ แล้วก็อีหยังนี่ พริกบดกระเทียมเจียวค่ะ เอามาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ยามเฮ็ดมาหมอกมาม่าเอามาไว้ใส่กินแซ่บเถอะเด้นี่พี่น้องใส่หยอกใส่ย่ำก็ได้เด้ค่ะกะปิค่ะกะปิ กะปิของคนไทยเฮาเด้ค่ะอันนี้เพราะว่าเขาเจ้าเขียนภาษาไทยเด้ กะปิแท้เคยสดเนี่ยของเพิ่น3 ปอนด์กว่าพี่น้อง3.35ประมาณนี้จ้ะ ได้ขนมจีนเส้นขนมจีนมา สามแพ็คพี่น้องอีกแพ็คหนึงอยู่ในถุงพุ่นละแน่ว่าสามแพ็คตาอันนี้ไหม ขนมจีนไทยเพิ่นว่า noodle for curry แนทเคยกินละเด้ยี่ห้อนี้พี่น้อง บ่แซ่บบอกเลยบ่แซ่บแต่ว่าซื้อมาแก้ขัดซื่อๆ มันคือแป้งนี่ล่ะพี่น้องมันบ่คือเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาบ่คือเส้นข้าวปุ้นแข็งเส้นข้าวปุ้นอบแห้งบ้านเฮาบ่คือ แต่ว่าของคนไทยนี่ล่ะเฮ็ดมาขายอยู่ลอนดอนนะคะ แต่ว่าบ่แซ่บซ้ำแบบนั้นไปสั่งในแบบนั้นมากินดีกว่าถามว่าเป็นหยังแน่ก็ซื้อมาแน่ ขี้คร้านรอพี่น้องมันโดน ถ้าสั่งในแบบหันบ่ฮู้จักมื้อสิมาฮอดแต่สิสั่งบ่สั่งค่ะ เดี๋ยวแน่แล้วคลิปนี้แน่ก็ไปสั่งเอื้อยเพิ่นละโอนเงินไปเอื้อยเพิ่นก็สิมาส่งเนาะค่ะ แต่มาสามแพ็คยายวินเพิ่นก็บอกว่าบ่แซ่บเด้อนี่อีหลาเพิ่นว่าฮู้อยู่บ่แซ่บแต่แน่เอามาแก้ขัดพี่น้อง ก็ต้องซื้อมาเบิ่ง แนทเอากระเป๋าเป้ไปนำเด้ไปสองผัวเมียเนาะหิวมาผัวหิวสองถุงนี่แนทสะพายเป้พี่น้อง พ่อไปทั้งที่ก็ต้องซื้อมาแบบว่าให้คุ้มนะจ๊ะ มาม่าเผ็ดค่ะ คูณสองไม่ใช่คูณสามนะคะแนทหาคูณสามบ่พอพี่น้องแนทได้เอาคูณสองมา เคยกินแล้ว เคยกินมักมักอยู่พี่น้องมักซอสมักหยังเขาอยู่แต่ว่า สู่มาม่าไทยบ่แน่นมักมาม่าไทยหลายกว่าเด้อพี่น้อง มาม่าไทยแบบเนี้ยแซ่บกว่า เพราะว่าแบบนี้โดนๆกินเที่ยกินได้อยู่ถ้ากินดูๆกินบ่ค่อยกินนะพี่น้องตำบักหุ่งดีกว่า เข้าใจ แล้วก็กิมจิค่ะกิมจิขาดบ่ได้เลยนี่แซ่บแห้งยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องตาอันนี้นำกินกับข้าวเจ้านี่โอ้ยน้ำมันนี่แซ่บแห้งแซ่บเป็นตะนายมันแล้วแต่คนมักได้จ้ะแต่ว่าแนทมักผักดองกิมจิพวกอันหน่อไม้ดองหยังสิเนาะแต่ว่ากินหลายก็บ่ดีเด้พี่น้องผู้หญิงเฮาตกขอกตกขาวเลยจ้ะ เบิ่งเยลลี่เยลลี่ลำไยนะคะ ลำไยเขาเอามาเฮ็ดเยลลี่นะซื้อมาลองเบิ่งพี่น้อง ปอนด์กว่าๆนะจ๊ะ เบิ่งเน็ตได้อีหยังมา ขนมจีนน้ำยาค่ะ น้ำยาขนมจีนแนทได้มาแกงเขียวหวานกับอันน้ำยากะทิขนมจีนนะจ๊ะได้มาสองถุงซื้อมาสองถุงซื้อมาลอง ก็ย้อนจั่งซี้ละแนทเลยซื้อเส้นข้าวปุ้นมาพี่น้องหูอยู่ว่าบ่แซ่บแต่ก็ซื้อมาเด้อจ้ะ บ่ซื้อบ่ได้นะจ๊ะ เพิ่นแนมขึ้นมาเบิ่งเน็ตอยู่หน้าต่างเน็ตรีวิวอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็แนมขึ้นมา คนเขาเจ้าอยู่ข้างล่างนะเพิ่นแนมขึ้นมาผงยำค่ะ ทุกคนผงยำอันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเน็ตบอกไปแล้วเนาะจ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวอันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ผงยำค่ะ Spicy salad this one อันนี้พี่น้องซื้อมาหาห่อ กับหัวกับหางผงยำผงยำที่จริงเฮ็ดกินเองก็ได้น้ำยำพี่น้องแต่ว่าหาเรื่องเธอเนี่ยก็ใส่ผงยำไปนำง่ายๆลวกวุ้นเส้นแล้วก็ใส่ผงยำใส่ผักใส่เนื้อที่เฮามีนะคะ มันก็ง่าย mix แล้วก็กินได้เลยจริงๆเนาะค่ะ อันนี้พริกแกงเขียวหวานนะคะผัวแนทบอกว่าอยากกินแนทก็เลยซื้อมา ฮะ <laughs> นี่แนทไปเข้าลุงฟุ้งลุงฟุ้งที่ร้านนึงเป็นหยังย้อนหยังย้อนว่าไปซื้อน้ำตาลตัวนี้เด้อพี่น้องน้ำตาลปี๊บ เป็นกระปุกแบบนี้เด้อค่ะ มันจะมีสองแบบแบบกระปุกแบบนี้กับที่เป็นก้อนๆในแพ็คมันพี่น้องมันแล้วแต่คนมักแต่ว่าแนทอันนี้แซ่บกว่า แบบว่ามันละลายมันเหนียวไปเลยพี่น้องอันเป็นก้อนต้องเอามาตำให้มันแตกพี่น้องแนทมีสองแพ็คคือกันอันเป็นก้อนแนทรู้สึกว่ามันบ่แซ่บซ้ำตัวนี้ตัวนี้นี่หวานหอม เป็นน้ำตาลปี๊บบ้านเฮาเลยพี่น้องตัวนี้รับประกัน ยี่ห้อนี้เลยพี่น้อง น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก และก็การละซองการละซองเนี่ยเอามาลอง เอามาลอง <laughs> เฮ็ดว่าเฮ็ดให้ผัวกินซื้อกระทอกะทิมากก็เลยซื้อเส้นกะละซองมานำพี่น้องเอามาลองเฮ็ดให้ผัวกินเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงอยู่เด้อค่ะ ถ้ามีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ หลายแฮงขนมค่ะ อันนี้ขนม coconut นะคะ coconut บักพร้าวบักพร้าวบิสกิตบักพร้าวพี่น้องผัวแนทมักบักพร้าวถามว่าแนทมักบ่บ่ได้มักแฮงปานนั้นผัวมักพี่น้องก็เลยซื้อมาให้นาง แล้วก็ ฮานามินี่แนทมักอันนี้ของมัก <laughs> ผัวแนทว่าชิดลิกว่าซั่นฮานามินางบ่มักกินพี่น้องนางว่าเหม็นจักอีหยังดอกซื้อหยังมากินว่าแนทเปิดถุงอันนี้ยามใดพูนมันแล่นไปอยู่อีกโซนหนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> เออคอยว่า อันมันสิแล่นไปไสแล่นบ่พ้นดอกห้องแคบๆนึงแนทว่าเออบอกมาแล้วก็อยากหัวพี่น้อง และก็มีผงทำสังขยากินใบเตยนะคะ สังขยาใบเตยของโลโบพี่น้อง ส่วนมากพวกผงพวกหยังสิของโลโบด้วยพี่น้องมันสิมีขายอยู่ลอนดอน แล้วก็ของยี่ห้อหยังวะ ทิปทิปสักอย่างนะนั่นแหละในซื้อมาไว้ไว้จิ้มกินกับขนมปังพี่น้องเปลี่ยนแน่กินแต่ชีสหลายเฮ้ข่อยสิหัก แล้วก็อันนี้พี่น้อง ยำคือเก่ามีหาห่อเบิดระบบว่าคือหลายแท้ข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็อันนี้ขนมที่แนทอยากลองเลยพี่น้องบิสกิตบักม่วง ใส่บักม่วงในเสียมาลองกินกับผัวหนักหนักเด้เห็นนังสิหนักสงสัยเขาสิใส่ข้างในหลายพี่น้องหนักต้องลองค่ะต้องลอง ว่าหาวเถอะเด้ อันนี้บัก อีหยังนี่ แกงเขียวหวานค่ะแกงเขียวหวานเว้าไปแล้ว แล้วก็มีผักกาดตานี้นะคะ นกพิราบค่ะ ขาดไม่ได้เลยมักแฮงมักแฮงตานกพิราบแซ่บ เยวินเพิ่นว่า คือบ่ซื้อสีส้มเวลาแนนว่าแนนมากินสีนี่สีส้มแนนเคยกินแล้วมันสิมีบักพริกอยู่ในหันเลยพี่น้องสีส้มอันนี้ original เจนะคะ เป็นเจแซ่บกินกับข้าวเจ้าพี่น้องน้ำมันก็แซ่บเอาไปต้มจืดก็แซ่บพี่น้อง มาม่าแล้วจ้ะอันนี้มาม่ารีวิวไปแล้วเนาะเย็นตาโฟมาม่าเบิ่งกองพะเนินเทินเถอะอยู่พี่น้องเอ้ยหลายแฮง อิหยังอีกนี่ พริกแกงพริกแกงเผ็ดมีอยู่ห่อหนึ่งเด้เนี่ยซื้อมาอีก อยู่ได้เป็นปีเด้ปีกว่าพี่น้องนี่ กว่าสิเบิดอายุพริกแกงหยาบนะจ๊ะเอามาไว้ถ้าอันผัดเผ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ คนไทยเฮามันก็ต้องมีติดบ้านนะพี่น้อง กับประมาณเนี่ยจ้ะพี่น้องอู้หลายบิลแฮง กระเป๋าใหญ่ๆนี่ สมบุกสมบันใช่ไหมกระเป๋าเฮ็ดงานแนทพายไปเฮ็ดงานนำพายไปช้อปปิ้งนำก็เลยซื้อใบใหญ่จุใจ ไปได้ทุกที่ค่ะนี่ราคามื้อนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะที่แนทไล่ได้มาพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ก็สิเอาไปเก็บใส่พวกชั้นพวกหยังไว้นะคะก็มารีวิวให้เบิ่งคร่าวๆถ้าผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็อยากไปช็อปก็ไปแล้วจ้าที่China Town มีทุกอย่างอีหลีนะคะมีทุกอย่างปลาแดกก็มีได้พี่น้อง แต่ว่าอันเป็นยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์พี่น้อง ถ้าเป็นยี่ห้อของพี่ใหม่ของปลาแดกนางฟ้าปลาแดกหยังเฮาต้องสั่งเอาต่างหากเด้อค่ะจังสันแนทบ่เห็น ใหญ่วินเพิ่นก็ให้เฟซให้หยังมาของเอื้อยคนที่เฮาเข้าไปสั่งได้นะจ๊ะผู้ใดอยากได้ก็ อันละอันบอกแนทเด้อค่ะทิมข้อความไว้แนทก็สิเข้าไปตอบเนาะค่ะเพราะว่าลางคนเขาเจ้าก็บ่มีหม่องซื้ออยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นของคนไทยเฮาเนาะค่ะ ก็ซอยเพิ่นเนาะค่ะอุดหนุนเพิ่นเนี่ยบ่ค่อยฮู้จักเพิ่นดอกใหญ่อันนี้เดี๋ยวสิลองเข้าไปส่องอันเข้าไปสั่งนำเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเท่านี้แหละค่ะ พ้อกันหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> พ้อกันหน้าเพราะนะพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สิยาวเติบจักหน่อยเพราะว่ามันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมา ก็บ่ได้ไปอีกโดนแล้วค่ะวันนี้อีกโดนบ่ได้ไปง่ายดอกถ้าซอสตัวอย่างสิเบิดถ้าปกติถ้าแนทอันทิมเวลาไว้จนว่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนี่เบิดหลายได้พี่น้องถ้าบ่ไปแบบนี้ ถ้าบ่ทยอยไป ถ้าทิมเวลาไว้หลายๆ <laughs> มีบ่ทยอยไปนี่ เบิด200-300ปอนด์หาลังเทื่อไปหิวซอสหิวหยังมากกับผัวทรมานเบิดหมื่นสองหมื่นก็เสียได้พี่น้องก็จ่ายถ้าบ่จ่ายก็บ่ได้กินพี่น้องนี่ล่ะค่าครองชีพสูงรายได้เฮาสูงจริงแต่ว่าค่าครองชีพก็สูงนะคะในอังกฤษในลอนดอนบ่ว่าอยู่ไสก็สร้าง ถ้าว่าโซนนอกๆก็สิถูกแน่ค่ะค่าเช่าบ้าน แต่ว่าสันอยู่ในลอนดอนโทฮู้หนูนี่บ้านเช่าแต่ก็แพงพี่น้องแต่เฮาก็ต้องอยู่เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่นี่นะคะทั้งผัวทั้งเมียเลย ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่นี่กันต่อไปนะจ๊ะมีแผนมีลูกมีเต้าพุ่นละจังสิย้ายพี่น้อง ย้ายไปอยู่ย้ายเบิงบอกเบิงบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่โซนนอกๆนะจ๊ะที่คุยกันไว้ มื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วจ้ะยาวๆคลิปนี้15กว่านาทีขอโทษขออภัยหลายๆเพื่อนๆพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทนำเด้อจ้ะ แล้วก็บ้านเพื่อนๆเนี่ยก็ทยอยไปเด้อพี่น้องไปไปแน่นอนล่ะบ่ต้องห่วง ไปมือต่อมือเลยไปให้เคลียร์ให้ครบทุกคนมือต่อมือเลยพี่น้องผู้ใดมาเม่นมาหยังไว้เนี่ยก็ไปไปเบิดเด้อจ้าพี่น้องแต่ผู้ใดที่เม่นเป็นสแปมเนี่ยก็บ่ค่อยได้ไปได้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาฝากลิงก์ฝากหยังสิเน็ตลบทิมเบิดได้อพี่น้องมันผิดกฎ YouTube ถ้าอันอนุมัติออกมามันมีลิงก์มีหยังติดมานำเนี่ยก็บ่เอาพี่น้อง บ่เป็นหยังจ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย
Be better with somebody like me, but worst of all, you.